สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
วันที่ 20 มิถุนายน 2565 ถึง 1 กรกฎาคม 2565 ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน 8 ราย ทางโทรศัพท์จำนวน 19 ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 1 ราย ทั้งนี้ให้ลูกจ้างที่ร้องทุกข์สแกน QR Code เพื่อให้ทราบถึงขั้นตอนการร้องทุกข์ของลูกจ้างในแต่ละรายด้วยค่ะ รับคำร้องทุกข์เดือนมิถุนาทั้งสิ้น 6 แห่ง ลูกจ้าง 8 คน เป็นจำนวนเงิน 329,401 บาท 60 สตางค์
ในวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ในควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สถานประกอบกิจการ เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2565 ณ บริษัทสหกลอิควิปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ลูกจ้างรวม 2,253 คน ในวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ในควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สถานประกอบกิจการ เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2565 ณ บริษัทสหกลอิควิปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ลูกจ้างรวม 2,253 คน และในวันเดียวกันนี้ ในควงสายแจ่มสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ได้มอบหมายให้ นางสาวสุรัสวดีสัมพันธ์ และนางสาววรรณสนันท์อูบคำ นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำปาง ปี 2565 ในกลุ่มสถานประกอบกิจการประเภทรีไซเคิลจำนวน 7 แห่ง ลูกจ้าง 68 คน เป็นแรงงานต่างด้าว 48 คน ผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานเด็ก การบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำนายจ้าง ลูกจ้าง เรื่องมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานไทย แรงงานต่างด้าว ตลอดจนครอบครัวของผู้ใช้แรงงาน วันที่ 22 มิถุนายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง จัดประชุมคณะทำงาน ตรวจประเมินการป้องกันและระงับอัคคีภัย และบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินในสถานประกอบกิจการโรงแรม รีสอร์ท และที่พักเชิงท่องเที่ยว ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง โดยมีนายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางเป็นประธาน ในวันเดียวกันนี้ นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่สถานประกอบกิจการ เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2565 ณ บริษัทเคอราไทเซรามิกจำกัด และบริษัทลานาแพ็กเกจจำกัด ลูกจ้างรวม 180 คน และได้มอบหมายให้ นายธรรมนูญกองชุม นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกำกับติดตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการ โรงงาน แคมป์ก่อสร้าง และกลุ่มแรงงานต่างด้าว ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำปางจำนวน 2 แห่ง คือบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาลำปาง และบริษัทเคอรี่เอ็กเพรสจำกัดโกดังลำปางพร้อมทั้งให้คำแนะนำนายจ้าง ลูกจ้าง เรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการ วันที่ 23 มิถุนายน 2565 นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ครั้งที่ 6/2565 ณ ห้องประชุมซอมพอ อาคารวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง โดยมีนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน และในวันเดียวกันนี้ นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำปาง ณ ห้องประชุมอาลัมพาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง
และในวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ตรวจประเมินมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศประจำปีงบประมาณ 2565 และตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปี รอบที่ 3 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง โดยมีนายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง นำเสนอผลการดำเนินงานค่ะ ต่อมาในวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดลำปาง ครั้งที่ 3/2565 ณ ห้องประชุม 2 สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง โดยมีนายสันติรังสิรุจิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุมค่ะ และในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ครั้งที่ 6/2565 ณ ห้องประชุม 2 สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง ชั้น 3 โดยมีนายสันติรังสีรุจิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานค่ะ และในวันเดียวกันได้มอบหมายให้ นางสาวพัฒนารีแก้ววิเศษ นักวิชาการแรงงาน ประจำศูนย์บริการประชาชนภาครัฐจังหวัดลำปาง Government Service Center เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการประชาชนในการเดินทางไปรับบริการภาครัฐ แบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดลำปางค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวใดที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สสคลำปางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ